<laughs> ราชากีกี้กลับมาแล้ว คิดถึงกันไหมน้องชาย โอ้โหกว่าจะได้ทำคลิปกว่าจะได้ไลฟ์สดคิดถึงเหลือเกินครับคอมเมนต์มาหากันหน่อยดิ
รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
วันที่ 62 ในเกม One Punch Man The Strongest ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยครับมาแล้วครับราชากลับมาแล้วหลังจากที่ห่างหายการทำคลิปไปกว่า 8-9 วันนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่มีภารกิจเร่งด่วนนะฮะต้องไปกรุงเทพมหานครไปรับรางวัล TikTok นะครับเพราะว่า TikTok พี่เนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้นะว่ามี TikTok ชื่อว่ากีกี้ผู้นี้อยู่เป็น TikTok อ่านข่าวนะครับแล้วก็สรุปเหตุการณ์ต่างๆไปติดตามกันได้นะได้รับรางวัลที่1ของประเทศครับของกรมประชาสัมพันธ์นะฮะก็แสดงความยินดีกับพี่กันหน่อยแล้วกันนะไปกดติดตาม TikTok ให้หน่อยและก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาครับเรื่องของความขัดแย้งไทยกัมพูชาที่เราต้องติดตามและพี่ก็ต้องทำข่าวด้วยก็เลยไม่ว่างมาทำคลิปนะครับตอนนี้กลับมาแววก่อนหน้าด้วง1วันเท่านั้นเองครับด้วงอาชูราโหมดนะครับก็มีตัวมาให้ต่อจิ๊กซอว์มีตัวมาให้เดินเรียบร้อยแล้วพี่ทำ quest ทุกวันนะเล่นเอง 100% นะครับไม่ใช่ให้คนอื่นเล่นแต่อย่างใดแต่ว่าแค่ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ไลฟ์สดนะวันนี้หมุนกองล้อเนี่ยเอาเพชรรัวๆอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าต้องซื้อตั๋วดำนะครับตั๋วดำวันนี้ก็มาเป็นวันแรกแล้วมาตามนัดวันสิ้นเดือนนะ36 อันแล้วก็มีช็อกโกแลตเนี่ยวันนี้เรากดไปถึง52 ครั้งพอเพราะว่าต้องดองเพชรเยอะๆแล้วก็กระป๋องม่วงเนี่ยกดไป4ครั้งเพราะว่ากิจกรรมกระป๋องม่วงกำลังจะมาเดี๋ยวพี่จะอัปเดตวันนี้ด้วยว่ากิจกรรมในเดือนสิงหาคมมีอะไรกันบ้างนะเราซื้อไปก่อนเลย มีเวลาซื้อ12วันวันละสักประมาณ6อันก็พอนี่จะได้เหลือเพชรไว้ทำอย่างอื่นบัมซื้อไปครับตอนนี้ตั๋วดำเนี่ยเรามีอยู่214ใบโอ้โห หรือว่าจะด้วง part 2ดีว่านะฮะขอก่อนการันตีก่อนแล้วกัน ก่อนจะ part 2พรุ่งนี้ด้วงมาพี่เปิดตอนเช้าเลยนะครับมีคลิปพรุ่งนี้ตอนเช้าด้วยก็หวังจะทำ part แรกก่อนแล้วก็ได้ก่อนการันตีแล้วเก็บตั๋วดำที่เหลือเนี่ยไปให้ตัวอื่นๆนะครับขอบคุณวันใหม่นะครับวันใหม่ให้ภาพพี่มาตอนนี้กำลังต่อภาพนี้อยู่ภาพของอะตอมิกคิดสันที่จะบวกพลังโจมตีให้กับเพื่อนในทีม 15% นะอันนี้ดีมากเลยนะภาพที่ต่อนี้ใครอยู่กิวธนาธร ต่ออะไรกันแล้วบ้างนะขอมาได้นะในภาพที่พี่ขาด แล้วก็ เนี่ยพี่ซ้ำเนี่ยขอมาได้เลยนะครับซ้ำอีกไหมไม่ซ้ำโอ้โหดวงดีจัดเพิ่งเปิดวันนี้นะวันนี้เพิ่งเริ่มต่อภาพเนี่ยจะเต็มอยู่แล้วนะครับใครมี A1 A3 A4 B1 C4 ทักมาหน่อยดิอยากได้พลังโจมตี 15% ด้วงพี่จะได้เฉิดฉายนะและตอนนี้เนี่ยพลังพี่น้อยเนอะใครส่องในเกม646 646เนี่ย พลังพี่อยู่อันดับ16ของซาบ้าพลังลบที่ขึ้นอยู่ใน9ล้านนะแต่ของจริงมันเยอะกว่านี้ตอนนี้พี่ซ่อนพลังรอวันเฉิดฉาย werewolf รอวันหอนเดี๋ยวปลดปล่อยสวัสดิกะให้น้องๆได้รู้จักพรุ่งนี้ครับได้เห็นพลังที่แท้จริงของพี่อย่างแน่นอนเพราะพี่สุ่มอาชูราโหมดนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยไม่ได้อัพอะไรเลยอ่ะเก็บทรัพยากรต่างๆให้ด้วงอาชูราโหมดอย่างเดียวเลยนะมีเปิดของทองด้วยนะเดี๋ยวจะเปิดในวันนี้นะครับแล้วเคลียร์หลายๆกิจกรรมที่เราค้างกันอยู่นะครับ มีกิจกรรมอันนี้มาใช่ไหมเหรียญ นี่ไงตู้คีบมาเปิดโชว์ในไลฟ์เนี่ยดองไว้หลายวันตู้คีบเนี่ยจะเป็นอาวุธของซอมบี้แมนนะน่าจะเป็นร่าง SSR บวกป่ะไร้เทียมทานซอมบี้แมนแล้วก็เป็นร่าง UR ครับของไอตัว G4 นะครับเราใส่อะไรเดียเราไม่มีตัวมันนะใส่นี้ไปได้ไหม <laughs> รางวัลใหญ่ครับขอเป็นเฮ้ยขอเป็นปลาปีศาจแล้วกันเพราะเดี๋ยวเราจะไปอัพด้วงนะอันนี้เศษนี้ไม่เอาเอาเศษนี้สากลโอเคปีศาจ ปั๊บโอเคเอานี้พอขั้นที่3 4อันการอัพดาวแน่นอนอยู่แล้วเอาอันนี้หายากอันนี้หายากอันนี้ได้ใช้ อะไรบ้างอันนี้เอามา2อัน โอเคได้ใช้เอาของที่เราใช้อ่ะ ไอ้พวกนี้เศษจัดๆเอาใส่ไปเถอะ เศษจัดๆอันเนี้ยของรางวัลเขาเรียกว่าของรางวัลเกลือโอเคเอาประมาณนี้มาสุ่มกันเลยครับมีอยู่35เหรียญจะออกอะไรเนี่ยออกมาเป็นสีเขียว ลูกบอลสีโอ้ น้องและเลดอัพดาวกำลังจะมาได้ไงการอัพดาวบอกเลยพี่เฉิดฉายโอ้ได้แบบนี้ถือว่ากำไรเราแล้วนะกำไรกิจกรรมของฟรีแล้วเปิดแค่ฟรีนะเราจะไม่ใช้จ่ายเกลือเละเทะ เราจะไม่ใช้จ่ายเพชรสุรุ่ยสุร่ายกับกิจกรรมนี้นะครับเก็บไว้ก่อนนะตีหนูว่ายังไม่ได้เติมเงินยังไม่มีเดี๋ยวรอแพ็คใครอยากเติมเงินน่ะรอแพ็คตัวดำ79 บาทมันจะมาวันจันทร์ถ้าเติมไม่ใช่วันจันทร์มาวันที่1ถ้าเติมขั้นเทพเนี่ยมันจะแค่ราคาเท่าไหร่นะ60 กว่าบาทเท่านั้นนะจาก79นะครับแล้วก็วันนี้ อัญเชิญพิเศษรับรางวัลเนี่ยนับถอยหลัง24ชั่วโมงเหลือแค่20ชั่วโมงเท่านั้นนะครับเราอาจจะเปิดเอาแค่เท่าไหร่ตอนนี้มีเท่าไหร่57ใบ เดี๋ยวนะ ถ้าเปิดหมดนี่เราได้ม่วงอ่ะ เปิดหมดเลยน้องเปิดถึง150ครับวันนี้เพราะว่าอยากได้ตั๋วม่วง2ใบ <laughs> แล้วก็ของนะไม่รู้ว่าขั้นต่อไปจะได้อะไรแล้วก็หวังซอมบี้แมนด้วยนะครับต้อนรับการกลับมาของราชากีกี้ผู้นี้เรามาเปิดนะฮะตั๋วแดงกันดีกว่าเปิด60ใบ จัดไปดิแบบเบิ่มๆคือเลยตอนนี้ rate เป็นเมทัลไนท์ไก่แจ๊ะเอาตู้ธรรมดาพอตัวที่อยากได้ซอมบี้แมนเท่านั้นครับมาเสริมแกร่งให้กับทีมมา60ใบจงเฉิดฉายมาแล้วกลับมาแบบนี้เจบอกว่าให้รางวัลราชากีกี้หน่อยแล้วกันใส่แต่มาเห็นอุกกาบาตดังนั้นนะครับ10ใบแรกของตัวแดงต่อยไปแล้วออกมาเป็นสีม่วงเจมบอกว่ารับไปดีน้อง เจมบอกว่ามาแล้วแล้วก็กำลังจะไปแล้วเพราะว่าให้ของเกลือขนาดนี้ ขอดีๆหน่อย ดองตั๋วแดงมานานมากนะอย่าให้ออกแต่ของไก่แจ้ไซตามะบอกว่ามาอีกแล้วโลที่2ของตั๋วแดงต่อยอุกกาบาตดังบูมแล้วเกิดเป็นประกายแสงสีม่วง แฝดซะด้วย เป็นแฝดที่โปรดปรานเดี๋ยวม่วงแฝดมาแล้วใช่ไหมครับครั้งหน้าเนี่ยมีโอกาสทองสูงนะจากประสบการณ์นะที่เคยสัมผัสมาทองแน่นอน GM ไม่ใจร้ายกับพี่ขนาดนั้นหรอกนะกลับมาแล้วกลับมาแล้วต้อนรับด้วยสีทองอลังฉางแล้วเป็นซอมบี้แมนใช่ไหมไม่ใช่ทั้งทองแล้วก็ไม่ใช่ทั้ง <laughs> ซอมบี้แมนกู โอ้ยตรรกะนี่ใช้ไม่ได้ครับ อีกกี่ใบเนี่ย ตั๋วมีพอไหมเนี่ยอาจจะต้องกดเพชรเพิ่มเติมนะพอดีรวยเพชรครับ ใช้ช็อกโกแลตน้อยแต่ละวันนะเพราะเลเวลไม่เน้นแล้วตอนหลังๆเนี่ยได้อะไรไหม แฝดอีกแล้ว นี่ลองใช้สูตรกดข้ามดูนะ มา แฝดอีกแล้วสีทองต้องมาแล้วไหมจัดไป40แดงแล้วทองไม่ออกมันคืออะไรวะมาละไซตามะเห็นอุกกาบาตดังนั้นก็ขอกระโดดต่อยดังบูมแล้วเกิดเป็นประกายสีทองเฮ้ย GM มึงบ้าปะเนี่ย เฮ้ย ว่าไปนั่นนี่ไม่ดีใจที่ฉันกลับมาอย่างนั้นเลยเหรอเดี๋ยวเกลือเละเทะไปหาตั๋วเพิ่มก่อน เกลืออะไรขนาดนั้น9ใบ ต้องการอีกใบหนึ่งไม่อยากเสียเพชรเยอะ เอาไงดีวะเนี่ย ต้องการอีกใบหนึ่งเปิดได้10โอ้กดไปเลยแล้วกัน มาขนาดนี้แล้วนะขอใช้เพชรที่เราดองมาจำนวนมากแล้วเดี๋ยวนะ กูจะบ้าไม่มีสีทองออกเลยเหรอ ต้องมาแล้วไหม220เพชรเปิด10ใบครับใบที่60ของตั๋วแดงครับ สีทองอลังช่างและเป็นซอมบี้แมนดองตั๋วมาอย่างนานมาละไซตามะบอกเน้นเน้นเหนียงเหนียงเข้าที่หน้า GM ออกมาโอ้ย60ใบกูไม่มีทอง สักใบกูจะบ้า เฮ้ยใครเคยเห็นแบบนี้บ้างไหมเนี่ย เฮ้ยหัวจะปวด เล่นอะไรครับ ฮัลโหลเดี๋ยวไปอีกรอบหรอก โอ้โห หัวจะปวด แล้วซอมบี้แมนก็คงเป็นอากาศธาตุครับซอมบี้แมนยังไม่ได้ครับเพราะงั้นเนี่ยเราต้องทนเล่นต่อไปเกียวโรเยโรกูจะรั่วกูจะหลุด ดวงแย่อะไรขนาดนี้วะตอนนี้เนี่ยเราเลเวล87นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะเลเวล88พร้อมกับที่ด้วงมานะก่อนด้วงมาเมื่อกี้เราเกลือตั๋วแดงไปแล้วของทองที่ฉันมี <laughs> กูเห็นแววเลย กูเกลืออีกแน่นอนมาลุ้นกันแล้วกันนะว่าจะออกอะไรนะของทองขอเป็นออฟดีแล้วกันจะไปทำของแดงกางเกงขอเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ มาป้องกันป้องกันกูจะรู้ ให้รู้จักให้รู้เรื่อง อะไรวะ เอาอีก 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 เอาออกมา ไม่ป้องกันแน่นอน ป้องกันทุกวันไปแล้วโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ป้องกันความเร็วเฮ้ย อะไรเนี่ย นี่ไม่ได้เกลือมาสัปดาห์นึงแล้วนะไม่ได้มาเล่นอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเจมอะไรเนี่ย กางเกงมีประกายออฟเสริมออกมาเป็น HP เปอร์เซ็นต์ โอ้โหข้างล่างเปอร์เซ็นต์ด้วยได้เล่น ได้เล่นได้เล่นให้อัศวินขับรถ วันนี้ได้เล่นครับแต่ไม่สามารถชดเชยสิ่งที่เราเกลือไว้ก่อนหน้านี้ได้ ขออีกอันนึง ออฟล่างเสริมขอเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์และข้างล่างก็เปอร์เซ็นต์ด้วยออกมาเป็นโจมตีความเร็ว damage crit ไอ้ได้เล่น ได้เล่นอีกแล้วครับด้วงอาชิลามา มาอัปเดตกิจกรรมครับในช่วงเดือนสิงหาคมกันบ้างนะฮะลืมบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยเนี่ยจนแบบจะตัดคลิปจะเสร็จแล้วนะเพิ่งมาบอกนะ1-12 สิงหาคมจะอัญเชิญด้วงอาชิราโหมด UR นะครับ 1-10 สิงหาคมกิจกรรมแคมป์ดวงดาวกิจกรรมกระป๋องม่วงพรุ่งนี้กิจกรรมกระป๋องม่วงมาแล้วใครดองไว้บ้างพี่ 3,000 กว่ากระป๋องน้องชายบอกเลยว่าเฉิดฉายครับโอ้โหตอนแรกกะจะลงทักษะให้กับด้วงนะปรากฏว่าต้องเจียดมากิจกรรมแคมป์ดวงดาวนะครับไม่แน่ใจกิจกรรมเป็นยังไงครับไม่เคยเล่นนะแต่น่าจะเคยมาก่อนหน้านี้แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวมารีวิวให้ฟัง 3-6 สิงหาคมการ์ดอัพดาว rate up 4-10 สิงหาคมร้านค้าลึกลับสุ่มหาเศษปลุกตื่นราชาใต้ดินเฟรย่า UR ครับ 4-10 สิงหาคมกำหนดอัญเชิญคัดพิเศษดาร์กชายมาทำเพื่อ SSR ธรรมดา 5-8 สิงหาคมวัสดุชำนาญพิเศษ drop คูณ 2 7-13 สิงหาคมกิจกรรมเติมรายวัน 7 แบงค์สะสม 5 วัน 7-13 สิงหาคมอัญเชิญอาวุธอาชูรา UR อันนี้ข้ามตัวอาวุธยังมีไม่พอไว้ให้กับกาโร่แล้วกัน 9-12 สิงหาคม spy กลยุทธ์ rate up 10-16 สิงหากิจกรรมล่าสมบัติเนี่ยไม่รู้เป็นยังไงนะ 11-12 สิงหาคมกำหนดอัญเชิญคัดพิเศษเมลสไก่ SSR 12-14 สิงหาคมเลือกของขวัญจำนวน 3 ชิ้นมาแล้วก็กดซื้อนะไอ้พวกการอัพดาวราคา100แพ็ค149 บาทนะจัดไปด้วยแบบเบิ่มคือลือกิจกรรมครึ่งเดือนแรกของสิงหาคม